โจทย์ข้อนี้มีข้อน่าสังเกตว่าตัวเลขที่โจทย์ให้มาคำนวณนั้นมีรากที่2ของ3รากที่2ของ2และรากที่2ของ5ตัวเลขเหล่านี้เป็นการหาค่ารากที่2ที่ไม่ลงตัว ถ้ากดเครื่องคิดเลขจะได้ตัวเลขเป็นทศนิยม แต่คำตอบที่โจทย์ให้มาเลือกทั้ง4ตัวเลือกนั้นเป็นจำนวนเต็ม แสดงว่ารากที่2เหล่านี้หายไปในระหว่างที่คำนวณ ซึ่งอาจจะเกิดจากการยกกำลังสอง การยกกำลังสองจะทำให้เครื่องหมายกลนหายไป หรือเกิดจากการนำตัวเลขเหล่านี้มาบวกลบกัน ตัวเลขเหล่านี้อยู่ภายใต้เครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ ถ้าต้องการนำตัวเลขเหล่านี้มาบวกลบกันจะต้องนำเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ออก ค่าสัมบูรณ์ของ4คือ4ค่าสัมบูรณ์ของลบ4คือ4ค่าสัมบูรณ์ของ x มีค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้า x มากกว่า0ค่าสัมบูรณ์ของ x คือ x ถ้า x น้อยกว่า0ค่าสัมบูรณ์ของ x คือลบ x ใส่ลบเพื่อกลับเครื่องหมายให้เป็นบวก ลบด้วยลบ4คือบวก4ค่าสัมบูรณ์ของ5ลบ2เป็นเท่าไหร่ เนื่องจาก5มากกว่า2คือตัวตั้งมากกว่าตัวลบ ดังนั้น5ลบ2จะได้ผลลบเป็นบวก ค่าสัมบูรณ์ของบวกก็คือเลขเดิมที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ ค่าสัมบูรณ์ของ2ลบ5เนื่องจาก2น้อยกว่า5ดังนั้น2ลบ5จะได้ค่าติดลบ ค่าสัมบูรณ์ของเลขติดลบคือซ้อนลบเข้าไป เพื่อกลับเครื่องหมายลบให้เป็นบวก กระจายลบเข้าไปในวงเล็บ มีผลทำให้เครื่องหมายเดิมที่อยู่ในวงเล็บจะถูกเปลี่ยนเป็นตรงข้าม เดิมเป็นบวก2จะกลายเป็นลบ2เดิมเป็นลบ5จะกลายเป็นบวก5ใช้หลักการนี้ในการนำเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ออก ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเลขที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายค่าสัมบูรณ์นี้เป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าตัวตั้งมากกว่าตัวลบ จะทำให้ผลลบเป็นบวก ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบจะทำให้ผลลบเป็นลบ การที่รู้ว่าผลลบเป็นบวกหรือผลลบเป็นลบมีผลต่อการนำเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ออก เพราะถ้าตัวเลขที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายค่าสัมบูรณ์เป็นลบเมื่อนำเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ออกจะต้องซ้อนลบเข้าไปเพื่อกลับเครื่องหมายให้เป็นบวก เปรียบเทียบตัวเลข2ตัวคือตัวตั้งและตัวลบ ตัวตั้งคือ4คูณกับรากที่2ของ3ตัวลบคือ5คูณกับรากที่2ของ2ตัวเลขที่อยู่ในลักษณะแบบนี้เปรียบเทียบลำบาก เพื่อให้เปรียบเทียบง่าย ให้นำตัวเลขที่อยู่หน้า เครื่องหมายกลนใส่กลับเข้าไปในเครื่องหมายกลน ตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายกลนถ้าใส่กลับเข้าไปในเครื่องหมายกลนจะต้องยกกำลังสอง 4 เมื่อเข้าไปอยู่ในเครื่องหมายกลนจะกลายเป็น4กำลังสอง 5 เมื่อกลับเข้าไปอยู่ในเครื่องหมายกลนจะกลายเป็น5กำลังสอง 4กำลังสองได้16 5กำลังสองได้25 16คูณ3ได้48 25คูณ2ได้50 50 มากกว่า48ดังนั้นรากที่2ของ50ก็จะมากกว่ารากที่2ของ48ด้วย นั่นแสดงว่าตัวลบมากกว่าตัวตั้ง ดังนั้นคู่นี้จะได้ติดลบ คู่ที่2ได้ผลลบเป็นบวกหรือเป็นลบ นำตัวตั้งและตัวลบมาเปรียบเทียบกัน โดยนำตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายกลนใส่กลับเข้าไปในเครื่องหมายกลน แล้วคำนวณออกมา ผลสุดท้ายจะได้ว่า 50 มากกว่า 45 นั่นคือตัวลบมีค่ามากกว่าตัวตั้ง ดังนั้นคู่ที่2จะได้ค่าติดลบ คู่ที่3ได้ค่าเป็นบวกหรือเป็นลบ นำตัวตั้งและตัวลบมาเปรียบเทียบกัน โดยนำตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายกลนใส่กลับเข้าไปในเครื่องหมายกลน แล้วก็คูณกันเพื่อให้ได้ผลคูณออกมาเป็นตัวเปรียบเทียบ 48 มากกว่า 45 นั่นคือตัวตั้งมากกว่าตัวลบ ดังนั้นผลลบเป็นบวก เนื่องจากตัวเลขที่อยู่ภายใต้ค่าสัมบูรณ์ของคู่ที่1นี้เป็นลบ ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของคู่นี้คือลบ แล้วก็เป็นตัวเลขชุดเดิมที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ คู่ที่2ได้ผลต่างเป็นลบ ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของคู่นี้คือลบ ด้วยตัวเลขชุดเดิมที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ คู่ที่3ผลต่างเป็นบวก ค่าสัมบูรณ์คือตัวเลขที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ กระจายเครื่องหมายลบเข้าไปในวงเล็บ เครื่องหมายเดิมที่อยู่ในวงเล็บจะถูกเปลี่ยนเป็นตรงข้าม จากบวกจะกลายเป็นลบ จากลบจะกลายเป็นบวก ลบซ้อนกับลบมีความหมายเป็นบวก ถ้าหน้าวงเล็บเป็นบวก เมื่อนำวงเล็บออก เครื่องหมายที่อยู่ในวงเล็บจะเหมือนเดิม คู่ที่3เป็นบวก เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เลขคู่นี้คือเลขจำนวนเดียวกัน แต่มีเครื่องหมายตรงข้ามกัน เมื่อจับบวกกันจะได้ผลบวกเป็น0คู่นี้มีเครื่องหมายตรงข้ามกัน เมื่อบวกกันจะได้ผลบวกเป็น0คู่นี้มีเครื่องหมายตรงข้ามกัน เมื่อจับบวกกันจะได้ผลบวกเป็น0 0ยกกำลังสองจะได้0คำตอบคือข้อ1